Inheritance เป็นการสืบทอดรายละเอียดต่างๆ ของตัว contract 1 ไปยังอีก contract 1 นะครับ การสืบทอดไม่ว่าจะเป็นตัว value หรือว่าฟังก์ชันต่างๆ ที่เราต้องการจะ copy จาก contract 1 ไปยังอีก contract 1 สมมุติว่าผมจะสร้างตัว contract ขึ้นมา ตัวนี้ให้มันมีชื่อว่า contract A ใน contract A นั้นเราจะสร้างฟังก์ชันเป็นฟังก์ชันต้นแบบ ชื่อว่าฟังก์ชัน simple ฟังก์ชันนี้ผมก็จะให้มันเป็น public แล้วก็ให้เป็นฟังก์ชันแบบ pure เสร็จแล้วผมจะให้มัน return ค่า ค่าที่จะ return ก็จะเป็นแบบ string แล้วเราก็ให้มันไปเก็บไว้ที่ memory จากนั้นนะครับ เราบอกว่าให้มัน return ค่าตัว a ใหญ่แบบนี้ออกมา เสร็จแล้วผมก็จะมีตัว contract ที่ 2 ชื่อว่า contract B contract B นี้นะครับผมก็จะให้มันไป copy ตัวรายละเอียดทั้งหมด detail ทั้งหมดภายใน contract A มา โดยเราไม่ต้องพิมพ์ใหม่อีกครั้งนะครับ หรือว่าเราไม่ต้อง copy แล้วมาวางใหม่ โดยเราจะพิมพ์นะครับว่า is แล้วก็ตามด้วยชื่อ contract ที่เราต้องการที่จะสืบทอดรายละเอียดต่างๆ เข้ามา จากนั้นในตัว SmartContract A นี้เราจำเป็นที่จะต้องนะครับพิมพ์คำว่า virtual เข้าไป virtual ตัวนี้หมายความว่าตัวฟังก์ชันใน SmartContract A ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นผู้ถ่ายทอด ผมจะทำการ compile นะครับ แล้วเราลองกด deploy ดู ตัวนี้มันก็จะมีให้เลือกว่าเราต้องการจะ deploy contract ไหน ผมก็จะ deploy เลือกเป็น contract B กด deploy ปุ๊บ แล้วเราก็ run ฟังก์ชัน simple ตัวนี้นะครับมันก็จะได้ string ค่าตัว a มา ฟังก์ชัน simple นี้นะครับของ contract B มันก็จะไป copy มาจากตัวฟังก์ชัน simple จาก contract A มา ทีนี้ถ้าเกิดว่าตัว contract B นี้ต้องการใช้งานฟังก์ชัน simple แต่ว่าต้องการ return ค่าใหม่เป็นค่า a นะครับ เราก็สามารถทำได้ ผมก็จะทำเหมือนเดิมนะครับ ฟังก์ชัน simple public pure จากนั้นเราก็จะตามด้วยตัว overwrite overwrite หมายความว่าเราจะเขียนทับนะครับ ตัวนี้ก็คือเขียนทับค่า value เดิมก็คือตัว a จากนั้นเรา return ค่า string นะครับ เก็บไว้ memory สิ่งที่เราจะ return ก็คือเป็นค่า b compile ใหม่นะครับ ลอง deploy ตัว contract b ใหม่ กดฟังก์ชัน simple ตัวนี้มันก็จะเป็นค่า b ตัว overwrite หมายความว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงค่า value หรือว่าเขียนทับฟังก์ชันเดิมใหม่ ทีนี้ถ้าเกิดว่าสมมติผมสร้างอีก contract หนึ่งเป็นชื่อ contract C นะครับ contract C ตัวนี้ผมต้องการที่จะสืบทอดรายละเอียดต่างๆ ภายในตัว contract B ผมก็จะเขียนว่า is b แบบนี้ แล้วก็เราใส่วงเล็บปีกาเว้นว่างไว้นะครับ ตัว contract B ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นผู้ถ่ายทอด เราก็จะต้องทำการ ใส่คำว่า virtual เข้าไปด้วยแบบนี้ เรากด compile นะครับ จากนั้นผมก็จะมาลอง deploy ตัว contract C เรากดนะครับ ฟังก์ชันนี้มันก็จะออกมาเป็นค่า value b